สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ ก็ <coughs> วันพรุ่งนี้เรามีไปแข่งที่บุรีรัมย์นะ ก็อันนี้ก็จะเป็น vlog การแข่ง AMAT ที่บุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นอำเภอประโคนชัยนะครับ ก็เป็นการจัดแข่งครั้งที่ 7 นะครับ เราอะแข่งวันเสาร์ที่ 6 นะ แต่ว่าเราต้องไปวันที่ 5 ออกเดินทางพร้อมคณิตคิดเร็วแล้วซูโดกุนะครับ ก็มีคนสมัคร AMAT ม.ปลายทั้งหมด 266 ทีมนะครับ ก็คือห้ามแพ้เหมือนเดิมเหมือนสนามอุดรนะ ก็ตอนนี้เราต้องส่งผลตรวจครับ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะ ก็ผลตรวจ ATK มาดูว่าซีซั่นนี้จะรอดหรือเปล่า เราต้องรอดนะครับทุกคน เพราะเราไม่มีอาการอะไรเลย ตรวจไปก็น่าจะลุ้นไปนะ ถ้าติดขึ้นมาก็คืออดแข่งนะทุกคน นี่นะครับ ยี่ห้ออะไรสักอย่าง ก็มีเครื่องตรวจมา ต่อมา น้ำยา เดี๋ยวแล้วไม้ล่ะ ไม้แหย่มานี่ ไม้แหย่ ว่าอยู่ไม้หายไปไหน เราต้องรอดนะทุกคนซีซั่นนี้ เพื่อที่เราต้องไปแข่ง อันนี้ก็เป็นรายการค่อนข้างจะถือว่าเป็นรายการระดับประเทศเลยนะครับ เพราะว่าที่ประโคนชัยอ่ะเขาจัดแข่งแบบ แต่ละปีอ่ะมีคนมาเยอะมาก เพราะมันเป็นบุรีรัมย์ด้วยแหละทุกคน ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นการแข่งครั้งแรกที่บุรีรัมย์นะครับ ของประโคนชัยนะ เพราะว่าปีที่แล้วปีม.3 อ่ะเราได้แค่ส่งชื่อนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปแข่งนะครับ ก็ปีนี้จะได้เป็นโอกาสปีแรก แต่ว่ารุ่นน้องที่ได้ไปแข่งด้วยกันเขาก็เคยไปแข่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกัน ตอนนี้เราก็เติมน้ำยาหมดแล้วนะ ก็ไม้เอาอีกแล้ว ซีซั่นนี้ต้องรอดครับ ตรวจทีไรลุ้นทุกทีนะครับ ก็มันเริ่มแก่นะ คือเราต้องส่งผลตรวจให้ครูนะครับ พร้อมกับถ่ายรูปนะ ไม้มาแล้ว โอ้โหปั่นเข้า จะรอดไหม มาดูกัน <sighs> ขอทำใจก่อนนะทุกคน มา พอแล้วนะ ก็ปั่นแล้วนะครับ ก็ หมุนกับน้ำยา 1 2 คน คน 3 4 5แล้วก็คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ รายละเอียดการแข่งขันเราจะแข่งทั้งหมด6กระดานนะครับ แล้วก็ มามีรอบ 7-8 อ่ะ มันจะเป็นรอบชิงนะครับ ตอนนี้ คนจนมันหลุดอ่ะ เอาใหม่ ก็ เขาบอกว่าให้ปล่อยไว้1นาทีนะครับ ก็ตอนนี้ใกล้1นาทีแล้ว ก็ ตอนนี้เราก็มีไปแข่งนะ ของม.ปลายมี3คนครับ แล้วก็มีม.ต้น1คู่นะครับ ไปเป็นคู่แต่ม.ปลายแข่งเดียวนะ ผมไม่ขออะไรนะ ขอให้ดวงขึ้นนะครับ เพราะว่า AMAT ใช้ดวง 70% สำหรับคนคิดออกนะ แต่ว่า ถ้าดวงไม่มานี่ ก็คือจบเลย เพราะว่ามันต้องใช้ดวง ค่อนข้างอย่างมากนะ ผมว่า เราจะมาแบบไม่ได้เลขดีแล้วคือแบบลงได้เนี่ย เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ผมบอกเลย มา ตอนนี้ก็ครบ1นาทีแล้ว แล้วก็ปิด ให้เรียบร้อยนะ ชึบ ได้แท่งน้ำยามาละ ต่อมาเราก็หยด เขาบอกให้หยด 3-4 หยดนะครับ 1 2 3 4 ชึบ ขึ้นแล้ว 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 มาลุ้นกัน ปุ๊ ตกเฉย รอลุ้นกันครับ อีก 15 นาทีเดี๋ยวมาบอกผลนะทุกคน ก็ตอนนี้ผลตรวจน่าจะได้แล้วครับ ขีดเดียวนะทุกคน รอด รอดทุกซีซั่นนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวจัดของก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกัน พรุ่งนี้เช้าเลย Let's go.
ครับทุกคนก็หลังจากที่เราใส่บาตรเสร็จนะครับ ก็ เราขอมา ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ก็เพื่อความสบายใจของเรานะ สนามนี้ก็เป็นสนามที่ แข่งขันแบบ ทั่วประเทศนะครับ ก็ ผมอยาก มั่นใจในดวงของตัวเองมากกว่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อของแล้วก็ไหว้กันเลยนะครับ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเราก็ซื้อน้ำมันตะเกียงมานะ เดี๋ยวเราเทน้ำมันตะเกียงกัน ก็ ตอนนี้ก็ไหว้เสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางทิศโชคลาภนะครับ ก็ไหว้ขอพรด้านโชคลาภและความสำเร็จนะครับ ก็เป็นด้าน ที่เราหันหน้าอยู่นะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านนี้นะครับ ครับทุกคนก็หลังจากไหว้เสร็จก็รู้สึกแบบ ค่อนข้าง มั่นใจขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่โรงเรียนนะ ตอนนี้ก็คือ 6:41 นะครับ เราออกจากบ้านประมาณ 6 โมงนิดๆนะครับ ก็ ตื่นมาเตรียมของตอน 4:50 นะครับ ก็ เดี๋ยวไปไหว้พระที่โรงเรียนต่อนะ เพราะว่าเมื่อวานอะ ดวงเราไม่ค่อยขึ้นนะครับ เราก็เลย อยากมาทำบุญเพิ่มนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนเลยครับ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินไปอาคาร7นะครับ ก็ ตอนนี้ ก็แทบจะไม่มีคนเลยนะ ก็มีบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นโรงเรียนใหญ่ก็ ท้ายๆโรงเรียนอ่ะ คนแทบไม่มีนะ ดูดิ โล่งมาก ก็เดี๋ยวเราไปนั่งรอครูที่หน้าหมวดนะครับ ก็ ครูนัด 8:30 นะ รถออก ก็เดี๋ยวไหว้พระที่โรงเรียนต่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะ เราก็ได้พักห้องเดียวกับน้องที่แข่งมาด้วยกันนะครับ ก็ ในห้องก็ เตียงเดี่ยวนะ ก็เดี๋ยวนัดซ้อมกันนะครับทุกคนก็ ไว้เจอกันตอนเย็น ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องแล้วนะครับ ทุกคนก็แบบ กลับมาเพิ่งกินข้าวเสร็จนะ ก็คือแบบไม่ค่อยได้ถ่ายนะทุกคนก็คือซ้อมยาวๆนะ ตอนนี้ก็แบบ ค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ ก็เราได้ไปตลาดไนท์ของบุรีรัมย์นะ ก็ เดี๋ยวจะมี แข่งวันพรุ่งนี้แล้วก็ ช่วงนี้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ใส่มูไว้ก่อน ก็ ต้องการดวงนะครับตอนนี้ เราก็รอน้องมานะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะซ้อมตอนกลางคืนกี่กระดานนะ ตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณ ขอดูก่อน ตอนนี้ก็ทุ่ม 48แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว ถ่ายทีตอนเริ่มซ้อมกันเลย
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เหนื่อยมาก เมื่อคืนซ้อมดึกมาก ก็ ตอนนี้ก็ 5:20 นะ ก็ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว ก็ เดี๋ยวไปเจอกันตอนข้าวเช้านะครับ
ตอนนี้ก็มาปลุกน้องนะ ไม่รู้ว่าตื่นกันยัง เดี๋ยวรอ เข้าไปดู แต่เห็นไฟห้องน่าจะเปิดแล้วนะทุกคน